สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แหม่มมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องของโรคไตค่ะ
โรคไตค่ะอือหือ
ใช่ค่ะ ก็คือเคสนี้นะคะเป็นข้าราชการวัยเกษียณนะคะก็คืออายุ
ค่ะ ค่ะ
66 ปีค่ะ
ค่ะ
มีน้องเป็นพยาบาลค่ะ
อืม
แล้วคือน้องก็ดูแลมาตลอด แต่ว่าตอนที่โทรมาเนี่ยก็คือดูจาก YouTube แล้วก็โทร
ค่ะ
คือน้องเขาเป็นคนโทรเข้ามา
ค่ะ
ก็คือปรึกษาว่าเนี่ยพี่ชายเขาไตระยะ 5
ระยะ5 อืม
จะทำยังไงที่จะแบบว่ามีชุดไหนที่ทานแล้วแบบ จะดีขึ้นได้เพราะว่าหมอ
อาจะช่วยฟื้นฟูไตให้ดีขึ้นอืม
ใช่เพราะว่าหมอเนี่ยก็คือจะให้ฟอกไต
อืม
แล้วเขาก็เป็นพยาบาลเขาก็รู้ว่า
ค่ะ
ฟอกไตแล้วมันคือเขาอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลย
อืมอ้าวใช่
ดูช่อง YouTube ของพี่
อืม
แล้วเขาก็ดูถึงผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ก็เลยสนใจก็เลยติดต่อเข้ามา พี่ก็เลยแนะนำไปว่าถ้าเกิดว่ามีงบประมาณ
ค่ะ
คือเขาระยะ 5 แล้วก็คือถ้าทานอุมิ3ซอง
อืม
แล้วก็ฮาร์ด1ซองได้อยากให้ทานเลยเขาก็เลยบอกว่า
อืม อืม
สั่งเลยเอาชุดนี้
เอาเลยเอาชุดนี้เลยอืม
<laughs> เอาชุดนี้เลย ก็ทานตั้งแต่เดือน 9 นะคะเดือน 9เขาส่งค่าไตมาให้ดูก็คือ
เดือน 9
BUN เนี่ย 92 Creatinine
สูงมาก 4.29 อืม
4.29 แล้วก็ GFR เหลือแค่ 13 แล้วก็ยูริกสูงด้วย 9.8 แล้วก็คือ
13 อืม ค่ะ อืม
ถามเขาทุกเดือนนะว่า
ค่ะ
ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
เขาก็ไม่ตอบอะไร
อา
<laughs> จนล่าสุด เมื่อวานนี้เอง
เมื่อวานเลยเหรอคะอืม
ใช่เมื่อวานเขาไปตรวจ
ค่ะ
ก็คือค่าไตเขา ขึ้นมา BUN เป็น ลงมาเหลือ 32 Creatinine เหลือ
อื ม
2.38 ลงไปครึ่งหนึ่งอะค่ะแล้วก็
อืม
GFR เนี่ยขึ้นมาเป็นจาก 13 ขึ้นมาเป็น 27
อื ม
แล้วก็ยูริกอยู่ที่ 7
อืมนี่ก็เท่ากับว่ากลับไปเป็นระยะ4
ใช่ค่ะ
อืมก็ลดระยะไป
ก็คือเขาก็ดีใจมากก็คือ
อืม
คุมอาหารด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยอายุเขาเยอะด้วยอะไรเงี้ยก็คือลงมาเท่านี้ก็ถือว่า
อืม ก็พอใจแล้วอืมก็คือพ้นระยะฟอกไปแล้วอืม
ใช่พอใจมากแล้ว ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะทานต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่อยากฟอกไต
ค่ะ อืม
ค่ะวันนี้ก็เลยมาแชร์เกี่ยวกับ
นะคะ
ของลูกค้าเจ้านี้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การเลือกตัวช่วยดีๆ เป็นทางลัดในการดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย และมีมาตรฐานสากล มาเป็นตัวช่วยป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้น ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ขอแนะนำเจลพลัสอูมิ สารอาหารจากธรรมชาติ คุณภาพสูง สกัดมาจากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยฟูคอยแดน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะครับ ฟูคอยแดนเป็นสารอาหารทางการแพทย์ที่มีผลทางการวิจัยมากกว่า 1,000 ฉบับ มีความปลอดภัยสูง ช่วยบำรุงตับ ไต และสุขภาพองค์รวมนะครับ มีผู้ใช้มากว่า 1 ล้านคนทั่วโลกตลอด 10 ปี มีผลลัพธ์การใช้งานที่ชัดเจนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเจลพลัสซูมินะครับ ช่วยให้การทำงานของตับและไตทำงานได้อย่างเป็นปกติ ต้านการเกิดเนื้องอกและการเกิดเซลล์ร้ายต่างๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารต้านการอักเสบและลดการอักเสบ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว จับกับโลหะหนัก เช่น สารตะกั่วและโลหะต่างๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและเซลล์ใหม่ ลดน้ำตาลในเลือด และช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยเบาหวาน ต้านเกล็ดเลือดแข็งตัวและเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เจล plus HRT ให้พลังงานหัวใจ รักษาสมดุลคอเลสเตอรอลเพื่อปกป้องหัวใจคุณ เจล plus HRT คือสารอาหารที่มีผลวิจัยทางการแพทย์สำหรับบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ประกอบด้วยสารอาหารสกัดจากธรรมชาติ 7 ชนิดด้วยกัน ได้แก่ 1. ทอรีน ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ และระบบประสาทเป็นปกติ 2. แอลคาร์นิทีน ช่วยเพิ่มพลังให้กับหัวใจ 3. โคเอนไซม์ Q10 ช่วยเรื่องความดันโลหิตสูง ต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจ 4. โพลีโคซานอล ช่วยรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล ช่วยลดไขมันเลวหรือ LDL 5. Oyster Mushroom Powder ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยให้คอเลสเตอรอลเป็นปกติ 6. Folic acid เป็นสารจำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดี ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง 7. เซเลเนียม ช่วยสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ หมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล plus HRT เจลบำบัดที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อปกป้องหัวใจของคุณ ช่วยให้พลังงานกล้ามเนื้อหัวใจ และรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล อย่าลืมนะครับหมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล plus HRT